นี่ครับผมก็ได้มาแล้วครับสบู่น้ำมะพร้าวห้าเซียนนะครับผมอันนี้เป็นสบู่น้ำมะพร้าวห้าเซียน ว่านหางจระเข้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบสูตรว่านหางจระเข้ทำให้แบบผิวชุ่มชื้นลบรอยแผลเป็นได้นะครับแล้วก็ วิธีใช้ก็ทำความสะอาดใบหน้าและลำตัว แล้วก็ล้างออกให้สะอาดก็คือใช้ทั้งได้ทั้งหน้าแล้วก็ได้ทั้งลำตัวเลยนะครับ อ่าแล้วก็มีส่วนประกอบก็คือ น้ำมันมะพร้าวแล้วก็โซเดียมไฮดรอกไซด์แล้วก็ water อะโลเวล่าแล้วก็ fragrance นะครับ ก็ผลิตโดยวสช.กลุ่มหนึ่งร้อยพันมะพร้าวไทยนะครับ อ่า อยู่ที่จังหวัดประจวบ อำเภอบางสะพานน้อยนะครับผมตำบลปากแพร่ครับผมผลิตที่นี่นะครับ อ่าข้างๆของ สบู่ก็จะมี สแกน คิว อาร์ Code ไปดูรายละเอียดได้นะครับผมว่า สบู่ก้อนนี้มีอะไรบ้างแล้วก็ ผลิตจากที่ไหนก็จะมีรายละเอียดมากกว่าใน ข้างๆซองที่เขาบอกมานะครับ แล้วก็ห้าสิบกรัม ปริมาณห้าสิบกรัมนะครับผมก็จะอยู่ที่ ห้าสิบบาท ผมซื้อมาในราคา สี่สิบห้าบาทครับผม ป้าใจดีลดให้นะ ก็เป็นสบู่ธรรมชาติครับผมเดี๋ยวผมจะไป ลองใช้จริงให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค โอเคครับผมจะรีวิวแล้วนะ นี่เลย ชึบชึบชึบ ต้องขัดนะฮะเร่งฟองแป๊บ เฮ้ยแต่ฟองเยอะอยู่นะครับเนี่ย โอ้โหมือแดงเลยอะ เอาใหม่เอาใหม่ มันเพิ่งแกะใช้เมื่อกี้ไง ไม่ขับจริง นี่ เฮ้ยอะไรมาเช็คให้นะ ไม่เช็คยังไงดีวะ ต้องเทสหรอก เฮ้ยรู้สึกแบบ มันอาจจะไม่เห็นภาพชัดนะว่าแบบ เป็นไงมั่งอะแต่รู้สึกว่า มันสบายรูขุมขนดีครับ ก็ถือว่าไม่แย่นะเป็นสบู่ธรรมชาติที่ผลิตจากชุมชนพื้นบ้านนะครับผม ก็ จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ